บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จำกัดมหาชน Agency Annual Award 2018 ส่องสว่าง ดังดวงดาว
การทำงานของท่านทั้งหลายที่รับรางวัลในค่ำคืนนี้ถือเป็นต้นแบบของนักขายนักบริหารนะครับ ที่มุ่งเน้นลูกค้าเป็นสำคัญ ในนามของบริษัทในนามของสายงานตัวแทน ผมอยากจะเห็นบริษัทกรุงไทยแอคซ่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทีมงานของเอเจนซี่ของเรานั้น เป็นทีมงานที่เป็นคนมีแต่คนเก่งคนดี ในปี 2019 คือปีนี้นั้นถูกประกาศให้เป็น Year of Growth and Professional แปลเป็นไทยก็คือปีแห่งการเติบโตอย่างมืออาชีพ สิ่งที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ครับ สายงานตัวแทนเรามุ่งเน้นการพัฒนาตัวแทนประกันชีวิตให้บรรลุคุณสมบัติของการเป็นนักขายเงินล้าน ที่เรียกว่าสโมสรนักขาย เรียกว่า MDRT นั่นเอง
XCOM และ Mancom บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผู้บริหารฝ่ายขาย โดยเฉพาะ MSD ที่เก่งของเรา คุณกองกฤษและคุณโชติรส MMS MSD แล้วก็ MMS ของเรา ทั้ง 10 ท่านนะคะ และผู้บริหารฝ่ายขาย ตัวแทนและผู้ที่ติดคุณวุฒิทุกๆท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานมอบรางวัลตัวแทนยอดเยี่ยมประจำปี หรือ Agency Annual Awards 2018 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของดิฉัน ที่ได้มาร่วมฉลองความสำเร็จอันทรงเกียรติในวันนี้กับชาวกรุงไทยแอคซ่าทุกคนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ติด คุณวุฒิและได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ทุกท่านค่ะ สุดยอดเลยค่ะ รู้สึกภูมิใจจริงๆ
รู้สึกยินดีครับที่ได้มาเห็น บรรยากาศอันน่าประทับใจอีกครั้ง รู้สึกประทับใจนะครับท่าน CEO คุณแซลลี่นะครับที่ได้ กล่าว speech ที่ประทับใจนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึง good leadership แล้วก็ผมก็เชื่อมั่นว่ากรุงไทยแอคซ่านั้นจะก้าวไกล แล้วก็ปีขอแถมนิดหนึ่งว่า ปีนี้เป็นปีกุลนะครับ แปลว่าเป็นปีหมูนะครับแต่ว่าของกรุงไทยแอคซ่าก็จะต้องเป็นหมูทองนะครับนำมาซึ่งความสำเร็จสำหรับบริษัทครับ ผมขอให้ทุกท่านนั้นภาคภูมิใจ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในแรงขับเคลื่อนให้ธุรกิจประกันชีวิตได้เข้าไปเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงที่ช่วยสร้างหลักประกันความมั่นคง และคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนทุกระดับนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยครับ ครับกลายเป็นการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ง่าย แต่ทุกท่านไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนประกันชีวิตแต่ท่านเป็นสุดยอดของตัวแทนประกันชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ภาคภูมิใจ ท่านที่เคารพครับ ผมทราบมาว่าผู้บริหารของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์ความรู้และจรรยาบรรณวิชาชีพของตัวแทนประกันชีวิตอย่างจริงจัง ซึ่งได้มีการกำหนดให้ปี 2019 เป็นปีแห่งการเติบโตและก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพโดยขับเคลื่อนผ่านโครงการ KT AXA Agent Development Project ที่มุ่งเน้นการฝึกอบรมและพัฒนาหลักสูตร ให้เหมาะสมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อพัฒนาตัวแทนประกันชีวิตทุกกลุ่ม เริ่มตั้งแต่กลุ่มผู้เตรียมตัวสอบใบอนุญาตกลุ่มตัวแทนประกันชีวิตใหม่กลุ่มผู้ที่จะก้าวเป็นผู้บริหารและกลุ่มผู้บริหารสำนักงานให้ได้รับคุณวุฒิตามมาตรฐานสากลทั้ง MDRT และ GAMA เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ความเจริญก้าวหน้าในสายอาชีพและความเป็นมืออาชีพอีกทั้งยังมุ่งมั่นอย่างจริงจังในการบังคับใช้หลักการปฏิบัติการกำกับดูแลการให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพครับ สุดท้ายนี้ ผม หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมอาชีพมีความวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นและทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อบทบาทหน้าที่ของตนเองที่จะช่วยรักษาและพัฒนาธุรกิจประกันชีวิตให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปขอให้ทุกท่านยังคงไว้ซึ่งความต่อเนื่องยั่งยืนที่จะสร้างผลงานได้อย่างภาคภูมิใจ ตลอดจนผู้เอาประกันภัยนะครับ ที่ท่านดูแลต่อไป ขอแสดงความยินดี ขอให้รักษาความดีนี้ไว้ และขอให้ ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดพิธีมอบรางวัลยอดเยี่ยมฝ่ายตัวแทนประจำปี 2561 Agency Annual Award 2018 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ราตรีแห่งความสำเร็จ
ประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้จัดงานพิธีมอบรางวัลกิตติยศนักขายประจำปีหรือ Agency Annual Award 2018 และในปีนี้เราได้รับเกียรติจากดร.สุทธิพร ทวิชัยการเลขาธิการ OIC มาร่วมเป็นประธานและมอบรางวัลแก่ตัวแทนที่สร้างผลงานยอดเยี่ยมตลอดปีที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้เป็นงานที่เราจะจัดในทุกๆปีในช่วงประมาณไตรมาสที่ 1 เพื่อแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ทำงานหนักตลอดปีที่ผ่านมาและทุกท่านที่ได้ ติดคุณวุฒิและรับรางวัล ซึ่งในค่ำคืนนี้เรามีผู้จัดการฝ่ายขายและตัวแทนกว่า 600 คนที่จะขึ้นบนเวทีและได้รับรางวัล ซึ่งน่าจะเป็นกำลังใจให้กับท่านเพื่อไปถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในปี 2019 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราอยู่ในงานกรุงไทยแอคซ่า Annual Award นะครับธีมปีนี้เราเรียกชื่อว่า To Outshine หรือส่องสว่างดังดวงดาวนะครับ วันนี้เราจัดงานให้พี่น้องฝ่ายขายกรุงไทยแอคซ่าที่ติดคุณวุฒินะครับทำผลงานยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่แล้วนั้นเป็นปีที่เราเรียกว่า The Year of Customer Focus ปีที่มุ่งเน้นการขายและการบริการให้ตรงกับความต้องการลูกค้านะครับ ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จนะครับ ฝ่ายขายเราได้รับคุณวุฒิถึง 600 คน ค่ำคืนนี้จึงเป็นค่ำคืนที่ทรงเกียรติ และเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องกรุงไทยแอคซ่าครับ สำหรับปี 2562 ปีนี้นะครับ เราเรียกว่าปี The Year of Growth and Professional หรือปีแห่งการเติบโตอย่างมืออาชีพ ชื่อก็บอกแล้วนะครับ เรามุ่งเน้นการเติบโต แต่เป็นการเติบโตอย่างมืออาชีพ ปีนี้เราได้ดึงคุณวุฒิ2คุณวุฒิซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญคือสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลมที่เรียกว่า MDRT นะครับ ซึ่งมุ่งเน้นจะสร้างตัวแทนเป็นมืออาชีพนะครับ เพื่อติดคุณวุฒิระดับโลกก็คือ MDRT สโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม อีกคุณวุฒิหนึ่งที่เรามุ่งเน้นในการพัฒนาผู้บริหารทุกระดับก็คือคุณวุฒิที่เรียกว่า GAMA หรือคุณวุฒิของเจ้าของสำนักงานและผู้จัดการนะครับ เราต้องการจะมุ่งเน้นให้เจ้าของสำนักงานตัวแทนที่กรุงไทยแอคซ่ามีรวมถึงผู้จัดการทุกระดับนั้นมีความเป็นมืออาชีพในเชิงของการบริหารฉะนั้นทั้งสองคุณวุฒิทั้ง MDRT และก็ GAMA หรือ GAMA นะครับ จะเป็นเป้าหมายหลักสำคัญในการที่จะบรรลุเป้าหมายปี 2019 นะครับ Year of Growth and Professional ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจที่จะ มาร่วมงานกับกรุงไทยแอกซ่านะครับ ติดต่อได้นะครับที่ 1159 ครับ ทุกเวลาครับ